ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็น เอฟ ที Feeder นะครับ วันนี้เราจะมาดูเกม เกมนี้ชื่อว่าเกม Memes Game นะครับ ซึ่ง Meme เนี่ย มันเป็นไอที่เป็นรูปตลกๆที่มันมีใส่ข้อความนู่นนี่ให้เรา ให้เหมือนกับ สื่อสื่อความหมายอะไรไปสักอย่าง หรือว่าโปรโมทอะไรสักอย่างใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยเขาเอาคำว่า Meme เนี่ยมาเป็นชื่อชื่อเกมของเขาก็เลยแปลกๆหน่อย เพราะว่า ไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกับมีมเท่าไหร่ แล้วก็เกมเนี้ยตอนเนี้ยกำลังจะ ใกล้จะไอเปิดขาย เหรียญ เหรียญมีม ก็เลยช่วงเนี้ยมีการทำ ไอ ให้ไปทำ ไอ AirDrop ซึ่งไม่ใช่ AirDrop หรอก อันนี้คือ ทำเพื่อ แข่งกันว่าใครจะได้ private sale นะครับ ก็ นี่ตอนนี้มีคนทำไปแล้ว ประมาณ เก้าหมื่น คะแนน entries ซึ่ง หนึ่งคนเนี่ยก็ได้ประมาณ สี่สิบ นะครับ ก็รวมกันประมาณ สองพัน คนที่ทำไปแล้ว แต่จะมีคนได้ในรอบเนี้ยประมาณ ห้าร้อย คน แต่ว่า บางถ้าใครจะทำเลยโดยไม่ที่ศึกษาเกมเนี่ย แล้วถ้าได้แล้วค่อยมาศึกษาทีหลังก็ได้ แต่ว่าถ้าใครคิดว่าเป็นเกมที่น่าสนใจก็ดูคลิปนี้ต่อไปนะครับ แต่ว่ายังไงผมจะฝากลิงก์ ลิงก์เชิญ เอาไว้ข้างล่างให้เผื่อที่จะใครอยากลองทำไอ้ whitelist อันนี้ดู แต่ก็ คือ whitelist เนี่ยได้ไม่ได้เราไปดูเกมก่อนว่าเกมมันน่าสนใจหรือเปล่า เราจะดูวันนี้ก็คือ หนึ่ง เว็บไซต์ของเกม Twitter ของเกม แล้วก็ อาจจะไปดู white paper หน่อย แล้วเขาก็มีไอ้ที่เป็นเหมือน white paper ที่เป็น PowerPoint อะครับ เป็นเหมือน pitch เอาไว้โฆษณาเนาะ เอาไว้ขายคนที่มาจะมาลงทุน แล้วก็อย่างสุดท้ายที่จะดูวันนี้ก็คือ ปุ๊บ ช่อง YouTube ของเกม อ่า ไปดูทีละอันเลยก็ได้ จะได้รู้ว่าเกมเนี้ย น่าสนใจจริงหรือเปล่า เพราะว่า ช่วงนี้มันก็มีหลายเกมที่เปิดมาแป๊บเดียวแล้วก็ หายไป หรือก็หรือว่าหรือว่าเจ๊ง หรือว่าคอนเซ็ปต์ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เริ่มจากเว็บไซต์ก่อนเลย ถ้าเราดูที่ ตรงกด buy เนี่ย เหรียญเนี้ยเกมนี้มีใช้สองเหรียญ คือเหรียญ Meme กับเหรียญ เอ็ม จี ที Meme Game Token ซึ่งอันเนี้ยเป็นเหรียญที่ใช้ซื้อ เอ็น เอฟ ที อีกอันนึงจะเป็นเหรียญที่ใช้ ในเกม อย่างเช่นจะไปตี พี วี พี ตี พี วี อี เนี่ยก็ต้องใช้เหรียญนี้ หรือจะอัปเกรดตัวอะไรเนี่ยก็ต้องใช้เหรียญนี้ แต่เดี๋ยวมันจะมีอธิบายชัดอย่างละเอียดใน White Paper นะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกัน แต่เรามาดูสแกนเว็บไซต์ของเขาก่อนว่ามีอะไรบ้าง ก็จะบอกว่ามีลิงก์ไปไหนบ้าง Telegram Twitter Discord Medium Medium ไอ้ White Paper GitHub อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีพวก วิดีโอ contest ตอนนี้ยัง coming soon Meme Design Contest ก็ยัง coming soon Avatar Challenge ก็ยัง coming soon สรุปกดอะไรไม่ได้เลยสักอย่างนะครับในนี้ บอกมีเกมนะ แล้วก็นี่ตัวละครเขาจะมีตัวไหนบ้าง ให้ดูเฉยๆ เป็นภาพเคลื่อนไหวได้ก็น่ารักดี แต่ว่าก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ มีคำว่า more แต่ก็คลิกไม่ได้ ส่วน Metaverse เหมือนกับ Ecosystem ของเขาเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ก็คือเกมเนี้ยจะทำให้จะเล่นเนี่ยก็ต้องซื้อ เอ็น เอฟ ที ของเขาก่อน ก็คือตัวละครเมื่อกี้ที่เห็นข้างบนใช่ไหม แล้วตัวละครพวกนี้ก็อัปเกรดได้ แล้วนอกจากอัปเกรด นอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันยังไปขุด ขุดเหรียญของเขาได้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าอันเนี้ยไอเป็นการขุดแบบ automatic นะครับ แต่ว่าปกติเนี่ยมันจะมีแบบวิธีขุดแบบต้องมานั่งกดทุกครั้งใช่ไหม กับแบบที่ไม่ต้องกด ซึ่งแบบที่ไม่ต้องกดส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเรียกว่า token staking อืม ก็เลยคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นทั้งสองอย่าง ใช้ เอ็น เอฟ ที ก็จะขุดแบบเป็น yield mining ถ้ามีเหรียญแล้วเอาเหรียญไปฝากเพิ่มก็จะเหมือนฝากประจำนะครับ ก็จะมีเป็นไอ้ token staking ก็สามารถขุดได้ทั้งสองแบบ ใช้ เอ็น เอฟ ที ขุดกับใช้เหรียญขุด แล้วก็ เอ็น เอฟ ที ที่ซื้อมาเนี่ยก็สามารถขายได้ด้วย เขาบอกว่าถ้าเราอัปเกรดไปแล้วเนี่ยตอนขายก็ขายทั้งอัปเกรดไปเลย คนซื้อก็จะได้แบบที่อัปเกรดไปแล้ว แล้วก็มีมี land ขายด้วยนะ ส่วนใหญ่ land เนี่ยก็คือถ้าใครมาขุดเอา เอ็น เอฟ ที มาขุดใน land เรา เราก็จะได้ส่วนแบ่งด้วย แล้วแต่เราจะตั้งค่า ซึ่งเกมเนี้ยก็ยังไม่ได้เขียน เดี๋ยวอาจจะมีอธิบายเพิ่มเติมนะครับ แต่ตอนนี้หน้านี้มีเขียนคร่าวๆแค่นี้ เอ็น เอฟ ที ที่เป็นตัวละครพวกนี้เนี่ยก็ไปตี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 คอมตีกับคอมพิวเตอร์ได้ ตีคอมพิวเตอร์เสร็จไม่พอไปตีเป็น พี วี พี ก็ได้ มีทั้ง พี วี พี ทั้ง พี วี อี นะครับ เขาก็จะบอกแค่ว่าเราเขาจะไป list เหมือนกับว่าสามารถสแกนเหรียญเขาได้ที่ Coin Market Cap ที่ CoinGecko แล้วก็อยู่ตรงไอ้ Exchange พวกนี้ Pancake อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไร แต่ก็คือพวกเนี้ยจะมีเหรียญของเขาหาได้ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเพราะว่ายังไม่ list นะครับ อ่ะ ดูมันง่ายๆโล่งๆเนาะ แต่ว่าถ้าเราไปดู Twitter ของเขาอันต่อไปเลยก็ได้ มีทวิตไปแล้ว หกสิบห้า อัน หกสิบห้า รายการนะครับ แล้วก็สมัครมาตั้งแต่เดือนสิงหาคม ก็เกิน ห้า เดือนละ ก็ มีคน follow ก็เยอะพอสมควร เพราะว่าเขาจัดกิจกรรมไปหลายครั้งแล้วนะครับ เราก็ไปไล่ดูคร่าวๆก็ได้ว่ามีประมาณไหนบ้าง ซึ่ง pin pin tweet ของเขาเนี่ยก็คือการแจกไอ้ whitelist ห้าร้อย คนที่เมื่อกี้โชว์ไปแล้วก็จะมีลิงก์ให้อยู่ข้างล่างนะครับ ใครอยากสนใจก็ลองกดคลิกตามลิงก์นี้ได้ แล้วก็เขาจะมี Telegram ก็จะมีลิงก์ Telegram ให้ ซึ่งลิงก์ Telegram เนี่ย อยากให้กดในที่อยู่ใน description มากกว่า เพราะถ้ากดในนี้เนี่ย มันจะเป็น ถ้ากดข้างล่างเนี่ย จะได้เหมือนกับว่ามี invite ด้วยนะครับ ไม่มีไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ช่างมัน อ่ะ อันนี้ก็คือแนะนำตัวละครไปเรื่อยๆ แมวนกตัวเนี้ย มันก็หน้าเหมือน Angry Bird เนาะ อาชีพเป็น นักบินเอก Ace Pilot แล้วก็มี Race เป็น Animal ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีตารางให้ดูว่า มันมีกี่เผ่าพันธุ์ ก็เขาก็ใช้รูปเดิมวนไปวนมานะครับ แล้วก็ attribute มีอยู่ สี่ อย่าง น่าจะเป็น attack defense เอช พี อีกอันหนึ่ง speed มั้งจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวข้างล่างมีอธิบายอยู่ทีนึง เดี๋ยวไว้ค่อยดูกันนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่ม skill ได้ด้วยหนังสือเนี่ย Grimoire อะไรอ่านไม่ออกเหมือนกัน อันนี้รูปนี้ เกมคุ้นๆไหมเหมือนไอ้หมูขุด ที่มันไปขโมยเหรียญคนอื่นเขาอะ ก็เลยคิดว่า อันนี้มันดูเป็นโฆษณามากไปหน่อย อันนี้ที่เขาบอกเป็นแผนที่ที่เป็น land ของเราว่า land ของเราขนาดเท่าไหร่แล้วจะขุดได้ rate ยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ ซึ่ง ก็ยังดูเฉยๆเนาะไม่แต่ก็ รูปเนี้ยเห็นรูปนี้รูปเดียวเลยอะยังไม่เห็นรูปอื่นเท่าไหร่ ก็เลยไม่รู้ว่า mechanism มันจะเป็นยังไง เคยมีจัดกิจกรรม AirDrop ไปแล้ว กิจกรรม เอ เอ็ม เอ จัดไปแล้วนะครับ จัดไปหลายอย่างเหมือนกันทำให้คนเข้ามา เข้ามาอยู่ใน Twitter เขาพอสมควรละ แล้วก็ใน Telegram ก็มีคนเยอะพอสมควรละ นี่อันนี้ ผมว่าน่าสนใจนะ เพราะว่ามันจะบอกว่า มีเผ่าพันธุ์แบบไหนบ้าง เป็น human คือคน creature คือสัตว์ plant ก็คือพืช beast คือเหมือนกับ ก็สัตว์เหมือนกัน แต่ว่า creature ก็คืออความจริงเมื่อกี้ตรงนี้เขาใช้คำว่า animal เนาะ ก็คือสัตว์ที่มีจริงๆ creature นี่อาจจะเป็นสัตว์ที่แบบไม่ได้มีอยู่จริงนะครับ อ่า ส่วนใหญ่ เขาก็เคยมี private sale ไปแล้วนะครับ แต่ว่าครั้งที่แล้วแจก สิบ คนเอง ครับ พอไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับ ใน Twitter เขาก็จะเจอ whitelist competition ครั้งที่แล้วก็คือ หนึ่งพัน คนมี หนึ่งพัน winner แล้วก็มี นี่เป็นรูปเป็นวิดีโอ ไหนดูซิ วิดีโอนี้เกี่ยวกับอะไร ไม่มีอะไร เป็นโลโก้เฉยๆ แล้วก็อันนี้เป็นรูปเหมือนกับรูปที่ตอน พี วี พี เนาะ มันก็จะคล้ายๆกับ Axie ซึ่ง สาม สามต่อสาม แล้วก็ดูว่าใครความเร็วมากกว่าได้กำลังจะถึง turn ใคร แล้วก็แต่ละตัวมี skill อะไรบ้างนะครับ อย่างนี้ แล้วก็มี เอช พี เท่าไหร่ ภาพนี่เป็นภาพสามมิติก็ดู ดูน่าจะกินพลังคอมพิวเตอร์พอสมควรนะครับ แล้วอันนี้คือเป็น เอ็น เอฟ ที Farming ที่ว่าเอา เอ็น เอฟ ที เราไปขุดอะไรอย่างนี้ ดูมันเหมือนยืนเฉยๆเนาะ นี่ หน้าตาของตลาดเขาว่า ตัวนี้กี่ดาวใช้กี่ เอ็ม จี ที ในการซื้อ อืม แต่ถ้าดูอย่างเงี้ย แปลว่าต้องใช้ เอ็ม จี ที ในการซื้อไม่ได้ใช้ M เหรียญ มีม นะครับ อ่ะ ดูไปเรื่อยๆ อืม เหมือนกับเขามี partner ที่ไหนบ้าง ไปเคยไป ร่วมอะไรกับเราบ้าง ตอนนี้ทำ audit ไปแล้ว แต่ยังไม่รู้ได้หรือยังนะครับ ตอนที่เขาทำ whitelist ครั้งแรกเนี่ย มีคนมาคอมเมนต์ หนึ่งพันแปดร้อย คน มา retweet เก้าพันสามร้อย คน ซึ่งแจกไป หนึ่งพัน whitelist นะครับ แต่เดี๋ยว ข้อมูลใน ใน ใน ในกิมเนี่ย มันบอกว่าเป็น second round ใช่ไหม เพราะฉะนั้น first round เขาบอก หนึ่งพัน คน แต่ว่า อืม ข้างล่างนี้เขาพูดเหมือนว่า แจก whitelist ไปแล้ว เนี่ย phase one แต่ไม่ใช่ first round นะครับ อ๋อ มีคนร่วมประมาณ สองหมื่นห้าพัน คน แต่มีคนได้จริงๆ หนึ่งพัน คนนะครับ แข่งกันพอสมควร แต่ว่ารอบนี้ร่วมกันไปแล้วประมาณ สองพัน คน แต่ยังเหลือตั้ง แปด วัน เขาเริ่มวันที่ ห้า ก็ยังโอเคอยู่ ถ้าเรา ถือว่าเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้นะ ห้าร้อย ใน สองพัน คน แต่ว่าถึงอีก แปด วันไม่รู้จะเพิ่มขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ อันนี้มันเหมือนหีบอะครับ ก็คือเป็นเป็น scroll เนี่ยหีบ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 พอเปิดหีบปุ๊บก็จะได้มีเหรียญมาด้วยมั้งแล้วก็ได้ตัวมาอ่ะนั่นก่อน ก่อนที่จะไปดู white paper อันนี้ ขอพาไปดู YouTube ก่อน YouTube เนี่ย แปลกพอสมควร รู้สึกว่าเนี่ย มีคน subscribe นะครับ หนึ่งพันห้า คน แต่ดูยอดวิวสิ แต่ละคลิปที่มีเนี่ย เจ็ดสิบสี่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปด สิบ ห้าสิบสี่ วิว ก็เลยคิดว่ายอด subscribe เนี่ย ต้องมาจากคนที่ทำอันนี้แหละ ทำกริมทำอันเนี้ย เพราะว่าตอนที่ทำอันเนี้ย เขาบังคับให้ไม่ได้บังคับหรอก มี mission ที่ให้เข้าไป visit นะครับ ไม่ใช่ไม่ต้อง subscribe ด้วย แค่ visit YouTube ก็จะได้ สอง คะแนน สอง entry ก็เลยคิดว่าแต่ละคนก็คือเข้ามา เข้ามาปุ๊บก็ได้ สอง คะแนนแล้ว แล้วก็ไม่ได้ดูวิดีโอของเขา ซึ่งวิดีโอพวกเนี้ยมันก็อยู่ในไอ้ Twitter เขาอยู่แล้ว บางคนก็เลยไม่ได้ดู แต่ว่าถ้าใครอยากรู้จักเกมนี้มากขึ้นเนี่ย เขาจะมีวิดีโอรีวิวมาให้ สามอัน อันนี้ภาษาน่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศส แต่สองอันนี้ภาษาอังกฤษ อันนึงสำเนียงปากีสถาน อีกอันนึงสำเนียงน่าจะตุรกีมั้ง เดาเอา ก็ไปลองฟังดูได้ก็สนุกดีครับ คล้ายๆกันกับผมนี่แหละ เขาก็อธิบายเว็บไซต์ไปเรื่อยๆ แล้วก็อธิบายไอ้เขาเรียกอะไร white paper นะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลน่าจะละเอียดกับ white paper หน่อย แต่ว่าจะให้ไปดู white paper ดีกว่าจะได้มีรูปประกอบนะครับ อ่ะ คอนเซปต์ของเขาคือ build social network in เอ็น เอฟ ที game play to earn with great fun ก็คือก็แค่สร้าง community แล้วก็สร้างไอเหมือนกับเกมที่เล่นแล้วได้ได้เงินนะครับ อันนี้vision ของเขาเขียนยาวๆ แต่ไปดู อืม นั่นแหละไม่มีอะไรขี้เกียจอ่าน ก็คือที่สำคัญก็คือเป็นเกมบน บี เอส ซี Binance Smart Chain นะครับ ซึ่งเป็น chain ที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคย แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่แบบไม่ใช่แบบ chain ใหม่ๆ ที่ต้องซื้อเหรียญใหม่ โอนวิธีใหม่ๆ อะไรเงี้ย ไม่ต้องละ Binance Smart Chain เราซี้กันอยู่แล้ว อันนี้เขาบอกว่ามิมคืออะไร ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับเกมเลยเท่าที่ดูนะครับ ทำไมเกมนี้ถึงสมควรที่ได้รับความสนใจนะครับ เพราะว่าเขามีข้อได้เปรียบตรงนี้คนเนี่ยรู้จักคำว่ามีมเยอะ ทำให้แบบมีมนี่มันไปติดกับป้ายอะไรมันก็ดังขึ้น meme coin อะไรอย่างนี้ ไม่มีไม่มีประโยชน์สำหรับข้อมูลเท่าไหร่ อันนี้เขาบอกมี DeFi บวก เอ็น เอฟ ที ด้วย ซึ่งเท่าที่เห็นก็ยังไม่เห็นอะไรที่เป็น DeFi นะ แล้วก็มีเหรียญสองเหรียญนะครับ Dual Token Mechanism อันนี้น่ากลัวพอสมควร เพราะว่าอะไรที่เป็น Dual Token เนี่ย บางอันพอเราได้ reward มาเป็น เอ็ม จี ที เยอะๆใช่ไหม แล้วเราไม่ได้ใช้เนี่ย เราขายอย่างเดียว ราคามันก็ตกลงเรื่อยๆ ทำให้บางทีเนี่ย ไอ้ Dual Token Mechanism เนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีเหมือนกัน จะไปดูตัวอย่างพวกเกม Axie อะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่บางเกมก็ได้รายได้มายาวพอสมควรนะครับ อ่ะ อันต่อมา เอ็น เอฟ มี เอ็น เอฟ ที ยู จี ซี อันนี้โทษที ไม่เข้าใจแปลว่าอะไร Play to earn เล่นแล้วได้เงิน Meme Land อย่างที่บอกคือ ถ้าใครมาทำอะไรบน land เราเราก็ไปฟาร์มได้ไมล์ได้นะครับ แล้วน่าจะมีว่าถ้าคนอื่นมาเล่นด้วยเนี่ย เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ไป มีต่อสู้ด้วย พี วี อี พี วี พี แล้วก็มี Player League ก็คือพอ พี วี พี แล้วเนี่ย มันก็จะจัดอันดับว่าใครได้ลำดับไหนอาจจะมีรางวัลให้นะครับ นี่ Lucrative Reward Meme Game นี่ที่เห็นบอกว่ามี land กับมี Farming นะครับ ก็ภาพมันก็น่ารักดีแต่ว่าเท่าที่ดูมามันก็ภาพซ้ำไปซ้ำมาเนาะนี่ไม่มีอะไรเราดูไปหมดแล้วนะครับ นี่อธิบายไปแล้ว ไม่รู้ว่าในเกมมันจะมีแบบตัวขนาดใหญ่เวอร์ๆขนาดเล็กๆ แบบมินิอย่างนี้ต่างกันหรือเปล่า เพราะว่าตอนที่มันเป็น พี วี อี พี วี พี เราก็เห็นแล้วว่ามันตัวเท่ากันหมดนะครับ ก็วิธีซื้อเขาบอกว่าต้องไปซื้อไอ้ scroll อันนี้มาก็เหมือนเปิดหีบลุ้นตัว นี่ที่บอกว่ามีสี่เผ่า คน สัตว์ แล้วก็ต้นพืช แล้วก็ปีศาจนะครับ อีกอันหนึ่งเขาใช้คำไม่เหมือนกันก็เลย นั่น ซึ่งมัน attribute ต่างมันก็มี สี่ อย่างเหมือนกันนะครับ ที่บอกไปมี speed defense เลือด แล้วก็ attack นะครับ ความเร็ว ความป้องพลังป้องกัน เลือด การโจมตี มี special เอ็น เอฟ ที ด้วย อันนี้เริ่ม เริ่มเวอร์ไปแล้ว มีโดนัลด์ทรัมป์มีกัปตันอเมริกานะครับ นี่และ เอ็น เอฟ ที เนี่ยนอกจาก ไอ ซี เอส ซี ไอ attribute แล้วเนี่ยมันยังมีธาตุอีกธาตุอืมก็คือธาตุไหนชนะธาตุไหนเนี่ยมันก็ประมาณนี้ซึ่ง ถ้าให้เดาจากสัญลักษณ์ก็น่าจะเป็น แสง ธาตุไฟอะไรอย่างนี้เนี่ยธาตุไฟ ธาตุน้ำธาตุดินธาตุไม้ แล้วเนี่ยน่าจะเป็น ดินน้ำลมไฟแล้วมีอะไรกัน เหล็กเหรอ ก็น่าจะเหล็กแหละไม่เหล็กก็ก็เป็นแสงเนี่ยครับซึ่ง เหล็กชนะไม้ แล้วไม้ชนะดิน ดินชนะน้ำ น้ำชนะไฟซึ่งอันเนี้ยมันเบสิกอยู่แล้วแต่อันนี้อย่างที่บอกไม่แน่ใจว่าเป็นธาตุอะไรนะครับ มีเพิ่มดาวนะครับรวมกันสองตัวเพิ่มได้หนึ่งจากหนึ่งดาวบวกหนึ่งดาวเป็นสองดาวเพิ่มได้สูงสุดสิบดาว แล้วก็อย่างที่บอกคือตอนที่เราขายซื้อขาย เอ็น เอฟ ที เนี่ย มันก็จะ transfer ได้นะครับ ดาวเนี่ยเท่าเดิม full star transfer แต่ว่า attribute เนี่ย reset ก็เลยงงๆว่าสมมติ ตอนแรกเราเลือดเยอะแต่พอย้ายไปเลือดเราอาจจะน้อยลงพลังโจมตีมากขึ้นอะไรอย่างนี้มั้งครับ แล้วก็มีให้ใส่เจม ก็คือ เรากินเจมสีอะไรปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ไอพลังส่วนนั้นเพิ่มขึ้นนะครับ หน้าตาแลนว่าเราต้องทำยังไง ตอนเราใช้ land เนี่ยมันทั้งมี farm land gold mine กับ gem mine อะไรเก็บ magic fruit เก็บ gold เก็บ gem พี วี อี ใช้สามตัว พี วี พี ก็ใช้สามตัวนะครับ อืม เสมอกันไม่ได้รางวัล ชนะ สิบถึงสามสิบ of unclaimed reward อันนี้ไม่แน่ใจแปลว่าอะไร ก็เท่าที่ดูแล้วก็ ถือว่าวาง Ecosystem มาพอสมควรเหมือนกัน เนี่ยตอนถ้าเล่นลีกจัดลีกปุ๊บจะมีรางวัลให้เท่าไหร่ไปแบ่งกันเองอะไรอย่างนี้ เดี๋ยว อันนี้ นั่นไปแล้วอ่ะอันนี้คือสองเหรียญที่เมื่อกี้โชว์ไปซึ่งสองเหรียญเนี่ย ย่อหน่อยย่อหน่อย Meme Game Token กับ Meme Game Token เอ็ม จี ที แล้วก็มิมเหรียญมิมนะครับซึ่งเหรียญมิมเนี่ยเอาไว้ เอ็น วิธีหา กับวิธีใช้อยู่ตรงนี้ อ่า อันนี้มันบอกว่าวิธีใช้ใช่ไหมแต่กับวิธีหา แต่ถ้าจะดูว่าเหรียญไหนใช้อะไรเนี่ยต้องดูตรงนี้ข้างล่างนี้ Consumption scenario example Upgrade พี วี อี พี วี พี ไม่ได้เขียนว่าต้องใช้ตรงนี้นะครับ อันนี้ส่วนใหญ่น่าจะเป็นซื้อแหละ ซื้อ land นี่ purchase ก็คือซื้อ land แล้วก็ซื้อไอสินค้าต่างๆนะครับ ประมาณนี้ตามที่คิดไว้ก็คืออันนี้เป็น reward อันนี้เป็น reward อันนี้คือเหรียญที่ต้องซื้อ Tokenomics อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจเพราะว่ามันจะบอกใช่ไหมว่าเหรียญจะเฟ้อไม่เฟ้อก็คือตรงนี้ จะมีรอบคนที่ซื้อ seed ซื้อ private ซื้อ public เนี่ย มี ที จี อี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆ เก้า เดือนว่าจะปล่อยเท่าไหร่ ห้า เดือน ห้า เดือน ห้า เดือน แล้วก็ส่วนทีมเนี่ยถูกล็อกอยู่ สิบสอง เดือนนะครับ หนึ่ง ปี อืม แต่อ่ะอันนี้ก็ยังถือว่าเป็นช่วง whitelist เพื่อที่จะซื้อเหรียญรอบ private อยู่ เพราะฉะนั้นก็ยังถือว่าเป็นก็เรียก early มากๆ เพราะตอนนี้เราเข้ามาช่วงนี้ ถ้าเราซื้อได้ก็คือช่วงนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกคือมันมี ที จี อี นะ แต่ปกติที่ไม่ควรมี ที จี อี เนี่ยคือ Public Sale ก็เลยงงๆว่าทำไม Private Sale มีเอ้ย Public Sale ต้องมี เพราะ Public Sale คือเปิดให้เขาซื้อขายในตลาด ไม่คือในตลาดเลย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยอันนี้ไม่แน่ใจว่าทำไมมี ที จี อี เพราะว่ามันไม่โดนล็อกนี่ ถ้าเป็น Public Sale อันนี้ความสงสัยเฉยๆนะครับ หรือว่าอีกความหมายหนึ่งคือ ตอนแรกจะเข้าไปขายในตลาดแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และที่เหลือค่อยทยอยทยอยขายเพิ่มไปเรื่อยๆ จนสุดท้าย Liquid Pool ในตลาดเนี่ยมันก็จะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโอเคนะเป็นอินโฟกราฟิกคล้ายๆกัน มี roadmap ซึ่งอย่างที่บอก roadmap เนี่ยมันจะดีได้เนี่ยมันต้องมีอย่างหนึ่งนะครับ คือเวลา อันเนี้ยไม่มีเวลาแต่บอกว่าเป็นแค่ stage หนึ่ง stage สอง stage สาม stage สี่เนี่ย มันก็คือเป็น roadmap ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นทำอะไรไปแล้วบ้าง ก็คงคิดว่าทำเขาทำอันนี้ไปนิดนึงแล้วเนี่ย แต่ว่ายังตอนนี้ก็ยังทำอันนี้อยู่ ก็เลยคิดว่าพวกเนี้ยน่าจะไปเกือบหมดแล้ว บางอันก็ยังแบบกำลังดำเนินการอยู่อะไรอย่างนี้ แล้วก็กว่าจะครบหมดเนี่ย ทำไม ก็คือเริ่มขาย เอ็น เอฟ ที ก่อน ขาย เอ็น เอฟ ที ปุ๊บ เริ่ม อันนี้เริ่มขาย เอ็น เอฟ ที อยู่ตรงนี้ แต่ว่า เดี๋ยวนะ Marketplace มาก่อน เปิดตลาดแล้วค่อยเริ่มขาย ทำไมไม่เริ่ม ทำไมไม่ ทำไมไม่เปิดตลาดปุ๊บขายเลย อันนี้ก็ยังงงอยู่นะครับ เพราะปกติเนี่ย บางเกมก็ขายก่อน ไปใช้ตลาดอื่นก่อน แล้วค่อยมาขายในตลาดในเกม เพราะส่วนใหญ่ตลาดในเกมนี่ปัญหาเยอะมาก อืม ยังไงก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน อย่าลืมนะครับว่า เกมเนี่ยดีไม่ดีไม่รู้แต่ว่าเราสามารถไป ทำ entry เพื่อลุ้น whitelist ได้ก่อน แล้วก็ เขาบอกว่าตอนนี้ ที่ Telegram เขามีคนประมาณ ห้าหมื่น คน ซึ่งไม่รู้ว่าทั้งหมดนี้จะมาทำไหม แต่ว่า <coughs> เราก็ไปทำก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ลุ้น ข้อมูลอย่างอื่น ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจอะ วันที่ดูวันที่เลยแล้วกัน เริ่มวันที่ห้านะครับ วันนี้วันที่แปดละ ถึงวันที่สิบเจ็ด ตอน บวกเจ็ดเป็นหนึ่งทุ่ม เวลาไทย ก็ แต่ยังไม่บอกนะว่า พอปิดแล้วเนี่ยมันจะประกาศ winner เมื่อไหร่ เราก็ ต้องรอต่อไป แล้วก็ยังไม่รู้ที่แน่ๆยังไม่รู้เลยคือ จะเริ่มขายเมื่อไหร่ต้องจ่ายเงินเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ จะได้ เท่าไหร่ในการซื้อ whitelist ถ้าเป็นรอบแรกเนี่ยเขาให้ซื้อ ศูนย์จุดห้า บี เอ็น บี ซึ่งรอบสองเนี่ยไม่รู้นะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงเนี่ยถ้าได้ whitelist รอบสองมันจะได้เท่ากับ whitelist รอบแรกไหม แต่ว่า สิ่งที่ต้องทำในการลุ้น whitelist เนี่ยมีอยู่ไม่กี่อย่างเอง ไปเข้าเว็บไซต์เขาเข้าหนึ่ง สามวิแล้วก็กลับมา จอย Telegram เขาสองกลุ่ม จอย Twitter เขารีทวิตให้เขาทีนึง ซึ่งพวกนี้ทำกันอยู่แล้ว แล้วก็มี ขอหาเพิ่มเพื่อนด้วย หาได้หนึ่งคนจะได้ประมาณห้าคะแนน ห้า entry ก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ ถ้าคิดว่าเกมนี้น่าสนใจลองติดตามดู ได้ไม่ได้ whitelist เดี๋ยวจะมาลองดูว่าเกมเนี้ย จะ ควรเล่นไหม เพราะว่า ถือว่า Ecosystem ทั้งหมดที่ พูดมาเนี่ย ค่อนข้างครบถ้วนคล้ายๆกับเกมอื่นๆ แต่ว่าที่ยังอ่อนอยู่ก็น่าจะเป็นพวก ไอ อะไรนะ พวกเนี่ย ไอ Twitter Telegram เอ้ย YouTube อะไรเนี่ยแบบ โพสต์มาทีนึงคนคอมเมนต์สองคน แปลว่าคนยังไม่อินกับเกมนี้เท่าไหร่นะครับ จะมีเยอะๆก็แค่ตอนที่ทำ ลุ้น whitelist ลุ้นกิจกรรมอะไร แต่ถ้าแบบโพสต์เล็กๆเนี่ย อันเนี้ยพอมีแจกสองร้อยเหรียญเนี่ย คอมเมนต์เต็มเลย แต่ถ้าอันไหนไม่มีแจกเงินเนี่ย ก็จะ เงียบๆหน่อยเหงาๆหน่อย นะครับ โอเค จบอยู่แค่นี้ ยังไงก็ขอบคุณครับที่ดูจนจบ บ๊ายบาย